สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันกับพลอยทองน้องอมบุญปีปีใหม่นะครับ เจอสามช่องติดกันนะครับ ไม่รู้ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ <laughs> อยู่ด้วยกันสามช่องอ่าวุ่นวายแล้วพลอยทองห้องหาพออีกแล้วเลยเฮ้ยนอบางละห้องยังลูกอย่าห้องอย่าห้องพอวันนี้ไปใส่ดอกเด้พอลือกับเอาแนวมาให้กินอยู่นั่นดิคุณสามตัวลอยครับสี่ตัวกับแม่ฟ้าใสมีน้องพลอยทองเนี่ยมาเล่นดินไทยบ้านพ่ออุดมากับพ่อลือมื้อนี้บ่เอาง่วงมานำเนี่ย
ว้ายงัวก็อยู่นี่เด้อเห็นถึงงัวอยู่ใกล้ๆนะไม่เห็นนี่นั่น
ตีเอาง่วงไปเป็นหมู่แน่ไหมน้องเพชรน้องเพชรอืมน้องพลอยทองอ้าวอ้าวมาหยังบ่มีแนวกินปีใหม่ <laughs> อย่าไปกวนพอเบิ่งน้องบุญก่อนไปเห็นน้องบุญออกมาบ่ได้อีน้องบุญเป็นจังไดมีหมู่หลายมื้อนี้นี่ซื้อกองดินทรายมาให้เล่นครับกองดินทรายกับพอเลิฟเอามาให้เอาแถววังสลุนี่ล่ะดินทรายก็งามอยู่ครับพ่อให้น้องได้เล่นนุ่มๆมื้อนี้ซื้อที่นอนนุ่มๆมาให้น้องบุญกับพี่พลอยทองพี่ปีใหม่นั่นห้องหาแต่พอยังล่ะพอบ่มีแนวกินอ่ามื้อนี้เป็นความสนุกของเดือแก่งครับนั่นมาอีกแล้ว <laughs> บ่มีแนวกินดอก <laughs> มีแต่กล้อง <laughs> ปีใหม่โอ้ยบ่มีแนวกินพอบ่ได้เอามานำพุ่นอยากได้ไปเอาอ้อยมาให้กินพุ่นไปอ้อยไปเอามาในพอเสมหอบมาแน่หอบอ้อยมาให้กินแน่เออความหมู่ไว้วุ่นวายแฝงด้วยความน่ารักนำหน่อยหนึ่ง <laughs> จักสิน่ารักไปได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ตัวดื้อๆเออพุ่นเฮ็ดหยังกันนั่นมาอีกล่ะ บ่มีบ่มีเดี๋ยวพอไปเอาให้อยู่พอเสียมไปเอาให้อยู่ แหมน้องพ่อยก็อยากพี่พ่อยก็อยากแล้ว
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงผ้าถุงได้มัดมีค่ะ เป็นผ้าถุงตีนแดงของกลุ่มแม่บ้านท่อมือค่ะ มีหลายลาย แล้วก็เป็น เสื้อค่ะ เสื้อน้องอุ้มบุญ ฟรีไซส์ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าขนมให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเพจพังอุ้มบุญ เฟซบุ๊กกะน้องอุ้มบุญอูด ไอดีไลน์กับเบอร์โทรพ่ออูดค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ ดินน้ำมูเนี่ย ห้องทหารตะพอพุ่นพลอยทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาของไปแจกครับ
นั่นพอเสียมเอาอ้อยมาให้แล้ว เอามาให้ญาติกินทั้งผีนึง
กินน้ำกันกินน้ำกัน
กินทั้งผีเออกินน้ำกันยืนกินเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นยังไงดอก ปันไฟไม่ตีนเอาโหลดย่างอยู่บ่เศร้า <laughs> เออ เออกินกินกินฟองพ่อยมากินน้ำเขา โอ้ยเนาะ เนี่ยหมูก็หลายอยู่นี่แม่ มาเร็วๆมาหาน้องบุญเร็ว นี่เขากินอ้อยอยู่พี่ <laughs> เออ แม่ฟ้าใสอยู่ทางพุ่นมีกองทรายเล่นคือกัน แต่ขี้คร้านเล่นแล้วแม่ฟ้าใส เล่นหมดมือแล้วมื้อนี้ รถพอ เริ่มเอามาส่ง เพิ่นเอาอยู่ไกลๆนี่เอง โชคดีขนาดเลยน้องๆได้เล่นดินทราย เอา ทั้งกินทั้งเล่นเด้อลูก ลูกไส้หล่าไผน้ออ่อนตะพอแท้น้อ ไฟทอง พอไปเสี่ยงบ่ได้เลยเออเนี่ยมาเล่นน้ำหมู่นี่น่ะ อ้อยก็มี ดินทรายก็เล่นไปเออ
ครับพบกับเราครับช่องพลายทองครับ
เอ้ยนั่นเออนั่น
ทีมงานสามตัวลอยครับผม
<laughs> เออนั่นเล่นน้องเขาจังซั่น
นอนลงกับเขาก็
<laughs> ถึกแน่ละเนาะถึกถีบแน่ละเนาะเออ
เห็นน้ำมูครับ ยันย่านเขาเขาเฮ็ดแง่งครับ เริ่มแล้วครับพลอยทองที่เริ่มกลับมาเป็นพลอยทองตัวเก่าแล้วครับเริ่มที่ห้องหาพ่ออีกแล้วครับช่วงนี้
เออนั่นกินกิน
สองสามมือมันนี่รู้สึกว่า เริ่มเริ่มกลับมาเป็นพลอยทองตัวเก่าครับ
เออ
เริ่มห่วงพอหลายอีกแล้วครับ
เล่นน้ำหมู่ ต้องห่วงอ่านห้องพ่อหลาย
พอหลายก็ที่ห้องอีกแล้วครับเดี๋ยวนี้
เล่นไป
เริ่มแล้ว
เล่นบอลน้องบุญกินเซ้ยเว้นห้องน้ำพอเลย
กลับมาเป็นพ่อตัวเก่าแล้วครับ
อื้อสาวคนงามตบดากเป๊ะๆเบิ่งจักเทียเบิ่ง
นั่นนั่นไปจกเขาอย่างนั้นนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออนี่นี่นี่
น้องบุญครับเรียนเรียน จะคือปีใหม่ครับ ผู้บ่าวเด้จกแนวกันเนาะหลายเนาะ ผู้บ่าวผู้บ่าวต้องโจกเขา
มีหมู่ละ ม่วนคักน้องอุ้มบุญ เล่นก็เล่นแห้งถีบซะเขาขาหลัง
ได้ครับพออุ่นนุ่มครับใต้นุ่มๆครับถูกค่อยครับ เย็น เนี่ยมันโตเขาก็โตหนึ่งค่อยครับติดกัน
เออคือสิมีความสุขมื้อนี้เล่นดินทรายทั้งกินอ้อยพร้อม
เย็น
เออทั้งกินทั้งเล่นเล่นไป
ไปเรียนมาอยู่ที่ปีใหม่ครับ
พี่ใหญ่ก็
อยากนอนเปียอยู่ครับซ่อมมึงเลยครับแต่ว่า
แม่อัน พี่ปีใหม่
ย่านเขาเหยียบ
พลอยทอง น้องบุญเป็นน้องหล่าสามตัวลอย เออนี่ คือบ่ไล่ตาเนี่ยบัดนี้ยืนกินนี่ ย่างนั่นย่างนี่อยู่หั่น จักแม่นหยัง
ข้าข้อเนาะ ที่ไอ้ปกปกเนาะพ่อเอ้ ดีใจครับเพิ่นได้เรียนที่ดินครับมือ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 นี้
ดินทรายสองรถก็ แปรไป
ได้เรียนที่ดินใต้กับน้องบุญบุญครับนอน
กับตาล่ะครับ น้องๆมาเล่นหมดล่ะ <laughs> เอา
เอาครับเอาเอาดีใจครับ
เอาเห็นรถไถมา เออ
ดีใจ
เอ้
เอา
ไปพุ่นไปพุ่นพุ่นน่ะแนวกินอยู่พุ่นน่ะ
เอาเอาเอา
ปีใหม่ก็ได้
ดีใจครับมาหา
แล่นหาแต่
ครับ
แนว
มา
น้ำคน
หาพอได้ครับที่ใหม่เรื่อยครับช่วงนี้ ไว้ทุกพอครับ
ลูกติดพอ
ที่พออยู่แล้ว
เออไปเล่นน้ำมูลูกหลาไป เออ
ใหญ่คนมาเหรียญน้ำมูเหรอครับก็เลยข้าคุณมาก
เออ
เหรียญน้ำมูคอย
เข้าสังคมได้ไหมพอลือ
ยานเขาครับคือค่อยนะครับยานมู
เข้าสังคมเด้อแก่งได้ไหม ไปหาแต่อยู่ผู้เดียวหาแต่ไทยแต่งัว <laughs>
สังคมนี่ก็เขาโล้นครับมาหลวงนี่ตัว
เออเอาคนงาม
เพราะว่ากำลังหัดครับให้เป็นเป็นควายทองตัวเก่าครับ บาดนี้ช่วง
มี มีผู้สาวนี่ในเรือแก่งก็มี
ช่วงหันเป็นควายทองตัวใหม่ครับ
ปีใหม่อุ้มบุญ
เขามาเป็นควายทองตัวเก่าทุกขณะนะครับเริ่มห้องเริ่มรอดคอตัวที่เก่าแล้ว
ก็มี พี่ชื่นใจมาใหม่ๆอยู่เพิ่นอยู่สวนนงนุชเพิ่นก็ได้ลงมาแล้วครับ
น้ำตาไหลบ่เศร้าครับลูกค่อยนะจ๊ะจะได้ผมก็ล่างตัวมืออยู่ครับ
พี่ชื่นใจ
ต้องล่างมือ
ก็สิได้มาเล่นนำเดอะแก๊งของเรา
ไหล สิเขาอ่อนคอครับผมบอก
ก็ให้เพิ่นกักตัวไว้ก่อน
ยังปีใหม่ตกเอ้ยปีใหม่
รอตรวจก่อนครับเพิ่นก็บ่ทันให้เข้ามาดอกครับ
ใจเย็นอย่าตกใจ
เพิ่นอยู่ก็ห่างๆกัน
ปีใหม่
เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นมาแต่ทางอื่น
ค่อยไปไหน
เพิ่นบ่ทันให้เข้ามาเล่นนำน้องๆ ก็อยู่ไปก่อน
มันก็เล่นมีหมูมีพวก
ได้สมาชิก
ถือว่าโอเคครับคุณมึงครับ
เพิ่มมา อีกเชือกแล้วครับ
หาวครับหาว
กับของพ่อใหญ่พริกก็มา
หมูครับหาว
ครับชื่นใจสมาชิกเดอะแก๊งนะครับ
หมูครับติดค่อยครับ
นี่ก็ได้มาเล่นน้ำกันสามตัวร้อย
เป็นยานยาน
<laughs>
แต่เขาเล่นแห้งจนอยากเล่นซ้ำเออโอเคครับไปได้ครับ
ขอโทษหลายๆครับ โอ้น้องบุญขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวยืนกินเที่ยงซีรีเลย
ท่าทางเพิ่นเล่นมวนกว่าหมู่ครับมาเด็กกินข้างครับ
<laughs> คุณ บ่สนใจใครถ้ามีของกิน สาวคนงาม
ปีใหม่ไปแล้วโอ้ยสีเดียวกันครับพาเลาะด้วยกันครับกับพี่ กับน้องก้อยกับพี่ปีใหม่ครับไปแล้วเลาะไปหาพอเพิ่นละว่าครับ
เออ กินเบิดเถลิดอยู่ทางโน้นซ้ำ คืองามแต่ละ
ก้อยมามาแล้วมาหาพอขึ้น
สาวซาบ้านตะกลาง
เห็นเห็นพอปีใหม่โบ้เราอ่อยมากเห็นโบตุขึ้นไปหาอ่อยไป
<laughs> จันอ้อยไหม
ไปหากินอ่อยของพอปีใหม่ เลยกิน
เอา
ก้อยบ่ค่อยกล้าญาติครับ
กินให้หมดเด้อลูกเด้อ
บ่ค่อยกล้าญาติ
น้ำกันกินแซ่บ
กล้ากิน เฮ้ย มาถึงที่เงี้ยเดียว มาหาพอลูกไปไป
นี่ก็ขอบคุณทางโครงการครับ
เออไปไป
โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ช้างคืนถิ่น
ครับกิน เอ้ยดีเลยว่ะ
ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่เป็นสะพานบุญให้ในมีมือนี้ครับ ขอบคุณ แฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ
มาขั้นดีเหล็กมีไส้
ที่เป็นกำลังแรงใจให้
ขั้นยางขาดเลย
ทางช่องพังอุ้มบุญ
กินยาสิลูกนะ
ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่และการงาน
พูดนะนี่
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ อย่าเจ็บอย่าจน
ไปไหน
ร่ำรวยเงินทอง
ไม่หยัง
ครับ
รักใคร
เงินไหลกองให้ทองไหลมาเด้อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ นี่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามทางช่องพังบุญครับ ทางบ้านบุญก็มีผลิตภัณฑ์ เล็กๆน้อยๆพอได้ค่าขนมค่าอาหารน้องครับมีเสื้อ ฟรีไซส์ ของน้องอุ้มบุญ ก็มีผ้าถุง ผ้าได้มัดมีครับ มีตะกรุดของน้องอุ้มบุญกระเป๋าก็มีครับถ้าใครสนใจก็ทักมาทาง พ่ออูดได้ครับ นี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีคร
อ่าไปจกนมนมพี่ปีใหม่เหรอก้อัยอย่าไปจกเด้อน้ำ
บ